สวัสด,ดีเพื่อนๆทุกท่านแล้วก็วันนี้เรากำลังเดินทางไปเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงเดินทางนะครับตอนนี้รถกำลังติดเลยนะครับเราไปตอนประมาณตอนนี้แปดโมงสองนาทีออกเดินทาง ิดับจะไปเจอกันที่อยุธยานะครับสบายดีพี่น้องใกล้ถึงแล้วนะครับวัดยังเกาะวันนี้เรามาเที่ยวอยุธยากันวัดยังเกาะน้องแล้ามาเที่ยวมานนี้วัดชยวัฒน,นารามวัดยวัฒน,นารามนะครับจังหวัดอยุธยา ใกล้ถึงแล้วนะครับพี่น้องใกล้ถึงแล้วนะครับสุขีมันเสมอมั่นคืออหมพี่น้อง <S <S เดี๋ยวเราไปเจอกันในตอนที่ถึงก็น,นี่นะครับตอนที่ถึงในวัดชัยเลยนะฮะวันนี้เรามาทักทายท,ทุกคนว่าใกล้จะถึงแล้วนะครับทุกคน ก่อนนี้นี่คือเส้นทางที่ไปวัดชัยวัฒนารามนะครับจังหวัดอยุธยานะครับใช้เวลาเดินทางอีกสี่นาทีนะครับทุกคนใกล้จะถึงแล้วนะครับทุกคนครับสบายดีพี่น้องวันนี้เราขับรถคู่ใจเรามานะวันนี้เป็นทริแรกในรอบปีนี้นะครับที่มาเที่ยว เราไปเจอกันในตอนไปถึงวัดเลยนะครับสวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราก็มาถึงจังหวัดอยุธยากันแล้วนะครับอ,นนอันนี้วัดวัดชัยเนาะเรามาถึงวัดชยัยรัตนารามกันแล้วนะครับทุกคนยจะให้ดูครับ เดี๋ยวจ่ายตังแป๊บนึงฝากกล้องอยู่ข้างหลังนะมีคนสามสารานนี่ยร้านชุดไทยร้านดูสดวัดช่วัดนาราไม่ใช่ที่นี่หรอที่นี่

ร้ <พ uka> านมันอาจจะอยู่ตรงนู้นร้านทีมร้านชุดไทยอ่ะอาจะอยู่ตรงน,นู้นร้านชุดไทยอาจจะอยู่ตรงนู้นเป็นยังไงชุดไทยอยู่ข้างนอกได้ไงะะเลยครเปี่ยนให้เช่าอยู่นะอยากใส่เหรอใส่ทีเมือนกันไม่มีใครใส่กันหนูเลยอ่ะไม่ใส่หรอกจ้ะร้อนจ้ะใครใส่ไหมไม,ม่ใครใส่ด้วยเลย เอาไปเราใช้นาวกันเลวะใช้คนเดียวใครจะใสรนี่ได้ได้บัตรด้วยนะนะคะเราต้องมาซื้อบัตรสามสิบบาทกัเดี๋ยวนะเขาจัดบัตรแบบนี้นะครับนี่บัตรสามใบสามสิบบาทมาสามคนนะครับ นต่อันนี้มีนักท่องเทีย่ยวตา่างชาตต่างประเทศมาเทียเท่ยวเยอะเหมือนกันนะครับบรรยากาศวันนี้จะร้อนนิดหน่อยนะคะทุกคนแต่ผมเตรียมอุปกรณ์มาครบแล้วหมวก ตัวเจ้ายังไงมาเป็นยคปมามสัญญาพี่ดูหอด้วยแม่ให่ากออเลยนะ เดี๋ยวเราอีกสักพักหนึ่งนะรอรอครับตัดสินใจก่อนอ้าวไปแล้วไม่บอกไม่บอกไม่กล่าวกัน สาวใส่สุดท้ายด้วยนะครับเรามาเที่ยวเมืองโบราณจังหวัดอยุธยาวัดชัยวัฒนารารามนะครับทุกคน ถ้าร้อนมากๆก็จะมีร่มนะทุกคนเตรียมร่มมาแล้วอันนี้เขาอื่นขนาดจะมี

อแบบสีดำอแบบอันอันนี้เขาเรียกอะไรไหมทำไมไม่มีชื่อให้อันนี้เลยนนนนไม่ไม่มันไม่มีชื่อมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรภาพภาพภาพอะไรนี่อนนี้ผมก็ดเดินช่วยนี่พระเจดีทรงระคัง อันนี้จะไม่ค่อยมีเสียงบรรยายนะคะเท่าไหร่นะครับทุกคนอันนี้ผมเดินดูนะพยายามเดินดูนะคะว่าเขาเรียกว่าอะไรบ้างนะแต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็นป้ายเลยนะถ้าเขาเรียกว่าอะไรแต่ตอนนี้เลือกตรงนี้คือไอ้เมือง เขาเรียกอะไรว่าชัยนะครับมันจะไม่ค่อยเห็นภาพข้อมูลเท่าไหร่นะครับทุกคนแต่ว่าพระป้างองค์ใหญ่องค์นีนนนนะะ้องค์ใหญ่องค์นี้ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เลยว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่รู้แต่ตรงนี้คือวัดชายัยอันนี้ปกติถ้ามาตรงนี้นะคะคับทุกคนใครใครก็จะมีแบบ เขาเรียกอะไรเที่ยวออ,อะไรนะเช่าชุดไทยมาถ่ายรูปนะครับถ้าใครอยากมาก็อยากจะเช่าชุดไทยไว้ถ่ายรูปก็จะมีอยู่ข้างนอกนะครับจะอยู่ข้างนอกนะจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งด้านูน้นนะครับที่มีชุดไทยเยอะๆตรงนู้นนะครับก็คือเราเช่าสามารถที่จะมามาเช่าชุดไทยไว้สําหรับถ่ายรูปได้นะครับอันนี้คือการบริกา ปฏิสังขรณ์น,นะครับการซ่อมแซมหรือการสร้างใหม่เนาะนะครับทุกคนอันนี้น่าจะเป็นวัดนะครับไม่น่าจะเป็นไม่น่าจะเป็นพระราชวังนะเรเว่าถ้าเป็นพระราชวังจะไม่ใช่แบบเดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนกันนะครับทุกคนครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังหาที่ขึ้นไป เอพอพยายามดูอยู่นะครับว่าตัวน,นี้คืออะไรตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรตอนโยมกับอนนี้เขาเรียกว่าอะไร เราไปดูข้างบนกันนะครับตอนนี้พาทุกคนไปดูข้างบนเนี่ยเอาตรงนี้สักสิบนาทีนะครับเดี๋ยวยีกสิบนาทีค่อยขึ้นข้างบนกันให้จบสิบนาทีก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยขึ้นข้างบนกันพยายามเดินหาอยู่นะครับว่าเขาเรียกอะไรบ้างนะ ตรงนี้ก็จะเป็นอเหมือนวัดนะครับเป็นโบสถ์อ๋อตรงนี้คือพับปรางเจดีนี่เป็นพับเดี๋ยวจะพาขึ้นข้างบนแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกัน คลิปต่อไปนะครับ